ค่ะเห็นว่ามีกิจกรรมรณรงค์สายน้ำกันยังไงไหนคุณลาซานเล่าให้ฟัง
ได้มีการรณรงค์ก็คือมีเรือกระจัดเด็กกิจกิจกรรมเอาเด็กลงเรือเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาห้าสองนะคะ
อ๋อ
ไปดูปลาที่กำมะลุน
สนุก
สนุกมากแล้ว
ค่ะแล้วก็วันที่เท่าไหร่อีกคะที่มีสองครั้ง
วันที่สามธันวาห้าสองเราก็ไปทางหนองจอก
กี่ลำคะเรือ
โอ้ย
รอบ
ต้องห้าหกลำแล้วค่ะแล้วก็
ห้าลำ กี่หมู่บ้านที่มาช่วยรณรงค์
แปดจุดแปดหมู่บ้าน
อ๋อแปดหมู่บ้านค่ะที่มาช่วยกันรณรงค์เรื่องของสายน้ำนะคะ
ที่มาช่วยกัน เรื่องของสายน้ำค่ะ
ค่ะวันนั้นมีภาคีมาร่วมรณรงค์กันกี่ที่คะมีใครบ้าง
วัน นั้นนะคะก็มีกำนันสิริพงศ์ของเราแล้วก็หัวหน้าแหวนฝ่ายรักษาของหนองจอก
อ่า เขตหนองจอกนะคะ
แล้วก็พี่สังวาน
ของกองระบายน้ำ
คุณโอภาสของกองระบายน้ำแล้วก็สสมแล้วก็โรงเรียนวัดทรัพย์สโมสร
โรงเรียนบ้านเจรดับด้วย
โรงเรียนบ้านเจรดับ
ที่เป็นภาคีมาช่วยกันรณรงค์เรื่องของการรักษาน้ำในวันนั้นค่ะค่ะนี่คือนูรุสลามนะคะโดยการนำของกรรมการมัสยิดแล้วก็อาสาสมัครทั้งยี่สิบท่าน
ช่วยกันสร้างสรรค์สังคมนูรุสลามให้เป็นชุมชนรักสุขภาวะของกรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ
There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me.